เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตกาลและปาฏิหาริย์ของพระพุทธองค์ใน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แสดงปาฏิหาริย์ด้วยพุทธานุภาพ ตอนที่หนึ่งพระพุทธองค์ประกาศพระพุทธศาสนาล่วงมาเจ็ดปีแล้ว พระพุทธศาสนาได้เจริญรุ่งเรืองแพร่หลาย ประชาชนทุกชั้นวรรณะ มีความศรัทธาเลื่อมใส เข้ามาบวชเป็นสาวกของพระพุทธเจ้ามากขึ้น พระพุทธศาสนาอันประกอบไปด้วยพุทธบริษัทสี่เกิดขึ้นอย่างมั่นคง ศูนย์กลางพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองที่เมืองราชคฤห์แคว้นมคธ แล้วมาเจริญรุ่งเรืองที่เมืองสาวัตถีแคว้นโกศล มีพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงเป็นพระประมุข พระองค์ทรงเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนามาก ได้ถวายความอุปถัมภ์แด่พระพุทธศาสนาเป็นอย่างดี มีเศรษฐีชาวเมืองสาวัตถีท่านหนึ่ง ไม่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ได้ข่าวว่ามีพระอรหันต์ทรงอภิญญา มีอิทธิฤทธิ์เหาะเหินบนอากาศได้ จึงอยากพิสูจน์ว่ามีจริงหรือไม่ จึงไปหาบาตรไม้จันทน์มาลูกหนึ่ง เอาบาตรไม้จันทน์นั้นครอบไว้บนปลายไม้ไผ่สูงเท่าต้นตาล แล้วปักไว้ที่โล่ง แล้วประกาศทั่วเมืองว่า ถ้ามีพระอรหันต์ทรงอภิญญาจริง ขอให้เหาะมาเอาบาตรไม้จันทน์ของข้าพเจ้าภายในเจ็ดวัน ถ้าเลยเจ็ดวันไปแล้ว ไม่มีพระอรหันต์องค์ใดเหาะมาเอาได้ ข้าพเจ้าจะถือว่าไม่มีพระอรหันต์ทรงอภิญญา เดียรถีลัทธิศาสนาอื่นได้เน้นพวกนิครนหากได้บาตรไม้จันทน์ก็พากันมายังคฤหาสน์ท่านเศรษฐี ขอให้ท่านเศรษฐีถวายบาตรแก่หัวหน้าพวกเขา เศรษฐีก็กล่าวว่า ท่านมีฤทธิ์ท่านก็เหาะเอาไปได้ พวกนิครนก็กล่าวกับเศรษฐีว่า ธรรมดาว่าอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เขาไม่แสดงในเรื่องเล็กน้อยอย่างนี้ จะแสดงก็เฉพาะในเรื่องใหญ่ๆเท่านั้น บาตรลูกนี้เหมาะแก่หัวหน้าของข้าพเจ้า ขอให้มอบบาตรไม้จันทน์แก่หัวหน้าข้าพเจ้าเถิด เศรษฐีก็จึงพูดว่า จะมอบให้แก่พระอรหันต์ผู้มีอภิญญาตามที่ได้ตั้งใจไว้เท่านั้น ล่วงเช้าวันที่เจ็ดยังไม่มีพระอรหันต์ไปเอาบาตรไม้จันทร์ ประชาชนก็โจษจันกันไปทั่วว่าไม่มีพระอรหันต์สักองค์เลย เช้าวันนั้น พระโมคคัลลานะกับพระปิณโฑละ ภารทวาชะได้ออกไปบิณฑบาตในเมืองก็ได้ยินประชาชนพูดทำนองดูหมิ่นพระโมคคัลลานะ จึงได้นิมนต์ท่านปิณโฑละแสดงปาฏิหาริย์ให้ประชาชนหายสงสัยและดูหมิ่นพระอรหันต์ด้วยเถิดพระปิณโฑละภารทวาชะจึงได้เข้าฌานสมาบัติเหาะไปเอาบาตรไม้จันทร์ลงมาเศรษฐีและประชาชนทั่วไปเห็นดังนั้นก็มีความเลื่อมใสเป็นอย่างยิ่ง เศรษฐีได้นิมนต์ท่านทั้งสองขึ้นไปฉันภัตตาหารเพลบนคฤหัสถ์ เสร็จแล้วก็อุ้มบาตรไปส่งท่านทั้งสองที่พระเชตวัน พระพุทธเจ้าได้ประทับอยู่ที่พระคันธกุฎี ทรงสดับเสียงอื้ออึงจึงได้ตรัสถามพระอานนท์ว่า ทรงทราบจากพระอานนท์พระองค์ไม่ทรงสรรเสริญและก็ทรงตำหนิการกระทำของท่านปิณโฑละ พระองค์ทรงตรัสเรียกพระโมคคัลลานะและพระปิณโฑละ ภารทวาชะให้เข้าไปยังประชุมสงฆ์และตรัสตำหนิว่าการแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เพียงเพราะบาทลูกเดียวไม่สมควรเพราะเป็นการแสดงเพื่อลาภสักการะ ไม่เหมาะที่สมณะศากยบุตรจะพึงกระทำ จากเหตุการณ์ครั้งนี้พระพุทธองค์ก็ทรงห้ามพระอรหันตสาวกแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ หัวหน้าพวกเดียรถีย์ได้ทราบข่าวก็เรียกประชุมกันวางแผนเล่นงานพระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกเป็นโอกาสของพวกเราแล้วพระสัมมณโคดมได้ห้ามพระสาวกแสดงปาฏิหาริย์ก็เท่ากับห้ามตัวเองด้วย พวกเราจะประกาศท้าพระสัมมณโคดมแสดงอิทธิปาฏิหาริย์แข่งกัน พระสัมมณโคดมก็คงไม่กล้าแสดงแข่ง กับเราเป็นแน่แท้เราก็จะต้องเป็นฝ่ายชนะ ลัทธิของเราก็คงจะปรากฏกระจายไปทั่วโลกเมื่อข่าวพวกเดียรถีย์ท้าแสดงปาฏิหาริย์กับพระสมณโคดมได้รู้ไปถึงพระเจ้าปเสนทิโกศลพระองค์ทรงร้อนพระทัยได้เสด็จเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ทรงปรารภว่าจะทำอย่างไรดีในเมื่อพระพุทธองค์ได้ทรงห้ามพระสาวกแสดงปาฏิหาริย์แล้ว พระพุทธองค์ก็ทรงแสดงไม่ได้ใช่หรือไม่พระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ทรงรับสั่งว่า ตถาคต ก็แสดงเอง มหาบพิตร ก็เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงห้ามพระสาวกแสดงปาฏิหาริย์แล้ว จะแสดงได้หรือพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสถามว่า มหาบพิตร สมมุติว่ามีคนมาเอาผลมะม่วงจากพระราชอุทยานของพระองค์ ไปกินแล้ว มหาบพิตรจะทำอย่างไร ข้าพระองค์ก็จะทำโทษเขาฐานขโมยมะม่วงของข้าพระองค์ ถ้ามหาบพิตรเอามาเสวยเอง มหาบพิตรจะทำโทษตัวเองไหม ไม่พระเจ้าค่ะ เพราะข้าพระองค์เป็นเจ้าของสวนมะม่วง ย่อมมีสิทธิ์เสวยมะม่วง ฉันใดก็ฉันนั้น ตถาคตห้ามสาวกแสดงปาฏิหาริย์ ก็ไม่ได้หมายความว่า ตถาคตห้ามตนเอง เพราะตถาคตเป็นเจ้าของพระพุทธศาสนา ดุจเดียวกับเจ้าของสวนมะม่วงนั่นเอง